มา นี่ไข่นกกระทานี่ มื้อนี้จะมาผักไข่นกกระทาเนาะ อ้าหนักเลยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> หนักที่สุดเลย ออกก่อนใส่ตู้ก่อนนะ อ่า นี่เนาะ นี่คือตู้ฟัก ตู้ฟักไข่เลยนี่ อืม ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน กายใช่ได้ อืม นี่ ตัวนี้ใส่ ระวางไข่ใส่เนาะนี่ จุดๆเลย ใส่แบบนี้เนาะให้เป็นระบบระเบียบเลย นี่ นี่ เต็ม เต็มแล้ว นี่เนาะ มันต้องงอยได้แบบนี้นะ ยังลายอยู่เลย นี่ บักหลายนี่ มันต้องงอยแล้วแบบนี้งอยสูงแล้วแบบนี้ งอยไป นี่พี่น้อง เราจะเฮ็ดจังซี่เนาะนี่ นี่จะเป็น ดอกไฟเราจะใส่สองดอกเลย นี่ มันจะมีพัดพัดลมเนาะเครื่องหนึ่ง แล้วก็จอกนี่ใส่น้ำนะ จะเทน้ำใส่แล้ว เทน้ำใส่จอก เต็มหมดเลยพี่น้อง เต็มเต็มหมด ตัดลงเนาะ นี่ เริ่มแต่มื้อนี้ นี่เนาะอุณหภูมิก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า เนาะถ้าเบิ่งเด้อ มันสิตัดหรือบ่เนาะถ้ามันตัดคือว่า สามสิบเจ็ดจุดสี่จุดสาม ลงมาแล้วถือว่าได้ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยล่ะ เราต้องเจาะเนาะ เจาะปล่องอุณหภูมิมาอีก ถ้าเบิ่งเนาะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ถ้าเบิ่ง สามสิบเจ็ดจุดห้า สิตัด นี่ตัดแล้ว เห็นบ่ ไฟมันจะตัดแนวนี้นี่เห็นบ่ มันจะบ่หุ่งเนาะ นี่ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ลง สิบสอง ลงแล้วนี่ล่ะ ถือว่าโอเค เนาะ นี่มันก็ขึ้นมาจังซี่แหละ อ่ะโอเค อีกสิบหกวันพอกัน